เฮ้ย อ่ะสวัสดีครับมาชมนะครับเหลี่ยมนี้ คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับคู่ในรายการนะครับอ่า ต้องบอกว่าเป็นคู่แรก นะครับคู่แรกในรายการวันนี้นะครับ เตะช้าหน่อยนะครับเพราะว่านักกีฬา ไม่พร้อมนะครับ คู่นี้คู่แรก อ๋อครับที่มีไลฟ์สดคู่ในรายการ หกพัน บาทนะครับชิงเงินรางวัลฝั่งนู้นท็อปจันทบุรีนะครับกับเสี่ยแว่นสวนผักนะครับฝั่งนี้เป็นเต้จุฬานะครับกับหมวดชาติจุฬา เอาครับเหลี่ยมนี้คือแลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปรนะครับระหว่าง หมวดชาติสอนอนางเลืองกับ เต้เอ้ยกับเสี่ยแว่นสวนผักครับเอาจานเกี้ยงก็เกี่ยวเป็นว่าเล่นเต้จุฬาก็เกี่ยวครับเวียนนี้คือเกี่ยวดีทั้งคู่ตีทั้งคู่ท็อปจันก็เกี่ยวครับเอาเกี่ยวเจอเกี่ยวเกี่ยวเจอเกี่ยวเกี่ยวแง่งครับเอาเกี่ยวหลังเท้าครับตีโอ้หมวดชาติตีไม่ข้ามครับเอาแล้วครับ หมวดชาติตรงนี้กดไม่ข้ามนะครับ เอาครับมาดูนะครับว่าฝั่งไหน จะละเอียดกว่านะครับเอาครับ ครับแต่ก็สนามเถียงเหนียวนะครับวันนี้เราจัดรายการนะครับ นะครับไม่ใช่ super fight นะครับเวทนี้คือ เวทเก้านาทีจบ นะครับ นะครับ ทักทายสุริยาครับมวยน้อยต้องมาสนามนี้ มวยใหญ่ต้องไปสนามใหญ่ เอาครับมาดู ศูนย์ต่อศูนย์ครับเกมที่สองแต้มหรือเปล่ามาครับจี้สายเต้จุฬาหมวดชาติลูกเก่งลูกเก่งครับหน้าเน้นนี่แก ฉกหายนะครับหมวดชาติเอาเสี่ยแว่นนี้มี มีลูกหนักนะครับหมวดชาติมีลูก อ่าต้องบอกว่า ลูกยังไงอ่ะ แต่ว่าเบาแต่อันตรายอ่ะบอกก่อนหมวดชาตินะมงอันตรายมากเอาครับสวัสดีนะครับอาจารย์วิรัตสุวศรีครับคู่นี้ชิง หกพัน บาทอาจารย์มาชมครับนี่ฝั่งนี้เป็นนายตำรวจครับ ผู้หมวดครับเอาครับวันนี้มาปักหลักอยู่ที่สนามเชียงเหนียวเสียบ้านตีครับจานเกี้ยงครับเป็นตัวชงนะครับท็อปจันทบุรี เอาครับ เอาครับจานเกี้ยงบอก ลองอีก สองพัน ครับ เอาครับ สามสองลอง สองพัน ครับ แลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปรระหว่างเสี่ยแว่น กับ หมวดชาติเอาครับ โอ้ยลูกเก่งอีกแล้วลูกเก่งอีกแล้วเอาครับงานหนักนะครับแต่ผมมองว่าสูสีแต่ว่าผมชอบชอบตัวยกเต้จุฬา ครับชอบตัวยกเต้จุฬาคือยก ยกใกล้เน็ตกว่า อ่าท็อปจันตามที่ผมเห็นมา มาเสียแว่นตีเกี่ยวแง่งครับโอ้ยลูกนี้ได้เอาชงล้นครับท็อปบอกปล่อยครับเสียแว่นเอาครับยกไม่ไม่ไม่จอยกไม่จอไม่ตายเอามาดูตะกร้อเดียวเอาชงล้นครับตามเวท ตามเวท ตีไม่ลงเต้จุฬาไม่ลงเอาครับแปะเสียแว่นเปิด ท็อปจันยกมาไม่จอไม่จอไม่จอติดเกี่ยวถ้าไม่จอเน้นนี่ติดเกี่ยวตีแบบนี้ หมวดชาติบอกตีแบบนี้ เอาครับลูกนี้ โอ้มันครับคู่นี้ เอา ท็อปจันก็สู้ครับสู้ราคาดีเสี่ยแว่นก็สู้ราคา สองต่อศูนย์ครับเอาเสือกระแทกไปเสี่ยแว่นเปิดครับเอาท็อปจันเปิดไม่ดีแต่ว่ายกมาเสี่ยแว่นกดหายครับลูกนี้ วิรัตสุวัฒน์ศรี เอฟ ซี เต้จุฬาสกลนครบ้านเดียวกันส่งกำลังใจไปเชียร์ครับขอบคุณมากครับ นะครับศูนย์สองครับมาหน้าขวาสุดไหนครับเต้ดันเข้าไป ห่างครับกดติดท็อปแน่นอนยกมาเสี่ยแว่นตีฝังครับนี่ครับหน้านี้ก็หายครับเสี่ยแว่นนี่คือคมกว่า นะครับลูกแรงกว่าหมวดชาติแต่ว่าหมวดชาติก็ถือว่าตีดีลูกหน้าเน็ต ตีดีไม่เป็นรองเสี่ยแว่นนะครับ เอาครับ นี่ครับไปกลับอยู่ที่จับเพิ่มอีกพันแล้วครับ เสี่ยแว่นตอนนี้รับผิดชอบคนเดียวครับ แปดพันแล้วครับ เสี่ยแว่นไปกลับรับผิดชอบคนเดียวแล้วแปดพันแล้ว ยกไหนตีท็อปเกี่ยวครับ ยกมาเสี่ยแว่น ตีโอ้โหเอาแล้วครับ ท็อปไม่กลัวเต้นะครับผมบอกตอนนี้ตีเสมอเรียบร้อย สองต่อสองนะครับ ชายวายโยชานอก แล้วก็สุริยานะครับ ครับ สองต่อสองครับ ไหนครับตีโอ้ยตรงนี้ฝังครับวันนี้เอ้ามาไง ไปหาเหลี่ยมซ้อมเลย เล่นเล่นฝั่งไหนเล่นตัวยกไปเล่นนี่เขาจับเพิ่มสี่เสียเสียแว่นเอาคนเดียวสี่พันแล้ว เสียแว่นฝั่งนู้นอ่ะคนเตะอ่ะ เขาสี่เขาสี่พันแล้ว
สองเท่าเหรอ
เออ ต้องต้องต่อแล้วถ้าแต้มนำ
หาซีจะไปได้ปะ
ห้าสี่ห้าสี่ บอกบอกปัด
เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลย เอาพันแปด รอบพันแปดรอบพัน
ไปไปเดินเดินทางโน้นเสียแว่นเขาเล่นเขาเล่น คนเดียวเขาเล่นตุลาคนเดียว เอาสี่ต่อสองครับ ตี เดี๋ยวโน่ อ่าจับให้เสียบอลเนี่ย ราคาก็ถามไงถามราคา เสิร์ฟมาครับ อ๋อครับลูกนี้ ตี เอาครับคู่แรกนะครับวันนี้นะครับ คู่ต่อไปป๋าหยัดจลานะครับเอ้ยป๋าหยัดจุฬาครับลงสนาม เอาครับลูกนี้ตีเสียแว่นครับ เสียแว่นครับ เอาครับลูกเสิร์ฟหมวดชาติ สี่ต่อสามครับ สูสีนะครับบอกไว้ก่อนเลยอยู่ที่ตัวยก อยู่ที่ตัวยกโอ้ยเกี่ยวหลังเท้าเฉย โอ้ยกหลังเท้าไม่ได้นะครับล้นเต้จุฬา อ่าวัดกันที่ตัวยกผมบอกก่อนเลยหัวพอๆกัน สามสี่ครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปะเอาเต้จุฬาครับ ถนัดสองขาลุยฉี่เน็ตโอ้โหยกลูกนี้ ครับสี่สามครับ เสิร์ฟไปครับ ท็อปลูกแรกไม่ดี โอ้ล้นหลังเท้าครับ เจอลูกเสิร์ฟหมวดชาติเข้าไป จานเกลี้ยงชักนะครับ เมื่อกี้บอกให้ผมต่อให้ต่อบ่ทันเอาครับ ห้าต่อสามห้าต่อสามเสิร์ฟไปครับ เอาครับลูกนี้ ตี แชร์ให้อำเภอ วานอนนิวาสสกลนคร ชัดเจนขอบคุณมากอาจารย์เอาครับยกไม่เข้าก็ติด เกี่ยวยังไงหยอดอ๋อเต้อ่านขาดครับ ยกเข้าไปตียังไง โอ้ยลูกนี้ยังไงครับออก ไม่ดีเอาเขาถามหาอยู่นะ เขาถามหาอยู่ โอโรโน่ก็อยู่พี่โอโรโน่ก็อยู่เนี่ยเขา แลกข้ามมาได้นะพี่โน่พี่โน่ เอาครับมาโอ้เปล่าพี่โน่ มีบอลมีตัวขามบอ เนี่ย สามสองพี่สามเหรอ เขา <laughs> เอาครับเจ๊กินพี่โน่เนี่ยนะเดี๋ยวสิ่งนี้อย่าง ก็เหมือนตภาพไหมเอา นี่เสียบอก ทักทายเพชรปลาซิว
สู่เขาได้บ่ไกแจ้
ไหน กับใคร
เขากับบ่เกสู่เขาได้บ่
คู่ไหน เขาจะกล้าเตะเหรอเขาเห็นหัวพี่เขาก็วิ่งเข้าป่าแล้ว
อ่านกินบ่แม่นอ่านซ้อม
เอาละลูกนี้ตี เวทพี่โอโรโน่สองคนยังไม่เท่าแกเลยสองคนในสนาม มาครับลูกนี้ เห็นไหมเออลูกหน้าเนี่ยเขายังมงพลาดเลย ภาษาอะไรพี่โรโน่ก็มงตายดิ ทักทายเพชรปลาซิวนะครับ แล้วก็นองหนองบัวแดง นะครับ อะไรนะ หนองบัวแดงชัดเจนครับขอบคุณมากครับอาเซียบู สอบุตรบาขนส่งครับ
โจเนี่ยโจ
โอ้ โจมาแล้ว <laughs> อาตีเสียครับ อยู่ เสียแว่นเปิด
โจโจ
เปิดรูปเผลอๆไม่เออ
อะไรกันอยู่
โอ้ยมาไม่ทันถ้ามาทันได้เยอะเขาจับไม่อัน ตาลมเสียบอลมาเนี่ยแลกข้ามไหมแลกข้ามกับเสียบอลไหม เอาไหมวัยรุ่นไหมวัยรุ่นกับ
มันครับไทยครับขา
วัยวัยรุ่นกับเข็มมาจากต่างประเทศเนี่ย
หมดสภาพครับ
<laughs>
อยู่ไหนบอล อยู่ไหนมา เอาเล่นตะกร้อมั้งป่ะ
แต่เตะตานั่นแหละไปสุดท้าย
เอาเปลี่ยนข้างนะครับฝั่งเต้จุฬากับ หมวดชาติขึ้นนำหกต่อสี่นะครับ
โอ
คู่ต่อไปจะเป็นป๋าจัด้จุฬานะครับชิงอยู่ที่
ย
หกพัน บาทขั้นต่ำ
เออ แค่วิ่งไปสองสามทีนี่มึงก็อาปากอาปากแล้วเนี่ยเขาจะมันจะหกสิบแล้วไง
ไอโจไปไหนไอโจ ไอโจ ไอโจห้าวเขามาแล้วเนี่ยเขามาสองคนเนี่ย เออตามองเห็นไหมแต่ก็ไปแทงสนุก นี่เขามาแล้ว <laughs> ไอโจ มันออกคนละเกมอ่ะตะก้อออกคนละเกมเออตะก้อ ต่อไป ดูดู ละ
โดนให้โลไปสี่หมื่น
เหรอมันมองไม่เห็นสนุกยังไปแทงสนุกไอ้เหลียวบอกมันตามันดูดิ รายการที่สนามสาทรน่า ชมมากโกแจ้ประกบได้ดีสนุกสูสีมีราคาพลิกไป พลิกมาได้เล่นกันขอบคุณมากครับ คู่ต่อไปก็ หกพัน นะครับฝั่งละ สามพัน นะครับ คู่นี้ก็ฝั่งละ สามพัน แต่ว่านักกีฬาจับเพิ่มมาอีกพันหนึ่งเท่ากับฝั่งละ สี่พัน นะครับ คู่นี้ไปกลับอยู่ที่ข้างใน แปดพัน นะครับเสียแว่นก็สู้ราคา นะครับ สู้ราคาไม่อั้นคนเดียวก็ สี่พัน เอาครับสิบสี่ครับโอ้ผมจับไปพันหนึ่งผมโยนออกหมดเลย มาตี เสียดายครับ ขาดแล้วครับ สี่ต่อสิบแต้มถือว่าเป็นงานยากโอกาสพลิกแทบ จะไม่มี ป๋าหยัดยกให้ ป๋าหยัดกับพี่การจุฬา การจุฬา แล้วก็ผู้กองผู้กองแก๊กกับเสี่ยแว่น นี่ข้ามแลกกับ การ สูสี สูสีนะเพอเพอผู้กองจะดีกว่าป๋าหยัดเดี๋ยว บอลบอลชอบการไหมล่ะ เออชอบก็เล่นได้ เนี่ยเสี่ยแว่นเขาก็ไม่ เกม เสี่ยแว่นเอาครับตอนนี้ต้องล็อกนะครับ ป๋าลมเลอยู่นะ <laughs> ป๋าลมจะแลกข้างหัวเขาเหรอเล
เลเลบอลอยู่
เลป๋าลมนี่ตีหัวเวทเวทป๋าเตี้ยนกคุ้มนี่สู้ใครไม่ได้หรอกผมบอกก่อนเลยต้องไปฝึกมาใหม่เวทป๋าเตี้ยนี่คือ หาหายากหาแลกหัวยากแต่ตีปลาเจียวก็สู้ปลาเจียวไม่ได้ ครับ สิบเอ็ดต่อสี่เหรอปาด เนาะ เกมเกมสิบสองสิบสาม สิบสอง โอ้
เจ็ดเองเจ็ดต่อสี่
เหรออ๋อผมนึกว่าสิบเอ็ดขออภัย เจ็ด เจ็ดครับขออภัยครับเจ็ดต่อสี่นะครับ ผมนึกว่าสิบเอ็ดทำไมไปไวจัง ก็ไม่แน่ครับแต่ก็ไม่ขาดนะครับเจ็ดสี่นี่ถือว่าไม่ขาดผมบอกก่อนนะครับ เจ็ดต่อสี่นี่ไม่ไม่ขาดผมบอกเลยแต่ก็เอาครับห้าต่อเจ็ดนะครับห่างแค่สองแต้ม เอาครับหลังจากเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างเราไม่ดีขึ้นนะครับฝั่งโน้นเป๋หรือเปล่าครับ อยู่เอาครับลูกนี้หน้าเน็ตโอ้โหลูกนี้อันตราย
เห็นแล้วมันทางมันต้องเปิดมาทางนี้
<laughs> ลูกนี้ลูกเก่งหมวดชาติหมวดชาติเตะทั้งวันเลยวันนี้แกไม่เหนื่อยยอมยอม
หกเซตแล้วอ่ะ
แกเอาแรงมาจากไหนถามนี้ตรวจตรวจตรวจฉี่เลยเตะเสร็จตรวจโย่เลยตรวจตำรวจเลย
เที่ยวมาตำรวจไม่ออก
ตำรวจตรวจตำรวจไปเลย ตีเตะโอ้โหลูกนี้
แล้วเวลาไปแทงแล้วเวลาไปแทงสนุกนะป่านนี้หมดเป็นซองแล้วเนี่ยบุหรี่
เหรอ <laughs> สวัสดีเสือใหญ่จะนักสู้เกลือคำเป้ เป้อุบลเป้อุบลวันนี้ไม่
เป้บนไปไหนนะเป้บน
เป้อุบลป๋าลมถามว่าไปไหนวะสวัสดีสมหมายอดทนด้วย
ไปไหน
เป้อุบลไม่เข้าสนามเลยผมบอกว่าจะให้เดี่ยวกับเจิ้นจีน ได้ยินข่าวว่าจะเดี่ยวกับเจิ้นจีนเป้อุบลไม่เข้าสนามเลย
ป๊อตอะเด็กอุบลเนี่ยมันป๊อตจริงๆอ่ะเออ
อ่าไปเลย เมื่อคืนคุยเป้ว่ารับให้หกร้อยพอผมบอกว่าเมื่อเช้าผมไลฟ์สดแกล้งว่าเจิ้นมารอแล้วที่ไหนได้คนนั้นเขาเตะไม่เป็นนะครับเป้นึกว่าเจิ้นมารอเลยไม่มาเลย โอ้ยวันนี้หมวดชาติตีออกครับ เอาครับ ห้าต่อเจ็ดนะครับ สูสีแล้วครับสองแต้มนะครับ แต่ว่า ลูกลูกขี่เน็ตแกตีดีแต่ลูกแบบว่าล้นๆนะขี่เน็ตนะ
หาเหลี่ยมซ้อมด้วย
เขามาแล้วก็รับให้เขาหน่อยสักพันหนึ่งขานอกก็มี เออแกรับให้เขาหน่อย เอาเถอะเอาพวกควาง ไปเตะข้างนอกนี่พุทธบูชาถามใครก็ได้ผู้กองออกไม่ได้เล่นไม่เป็นเลยไม่มีเวทเลย เขาต่อสามหนึ่งแป๊บเดียวกับแจ้อ้วนกับโจ้นี่แพ้ขาด
แล้วก็นะข่อยบ่ได้เตะเมื่อข่อยเตะกับเจ้ามือเดียวนะ
ช่างอนกเออ
แทงแทงสนุกไกโล
ไปไปถามก่อน ไม่ต้อง เตะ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 เลยกวางลูกตายลูกยอด เอาครับมาครับ เอาแล้วครับงานมาแล้วครับไม่แน่ผมบอกก่อนเลยนะครับ เปลี่ยนข้างไม่ดีขึ้นนะครับฝั่งนู้น เอาแล้วครับสามสองลองแล้วครับ หกต่อเจ็ดเสียแว่น ครับเติบไปขวาตี ตีโอ้โห ลูกนี้ นะครับเจ็ดต่อหกครับเสียแว่นเปิด ท็อปยกนี้ตี ท็อปนี้ทรงดีมาก ชักชัยวิรพงษ์เหล็กดีนะครับมา ห้าสี่เหรอ ต่อเขาเหรอ ฮะ ห้าสี่ห้าสี่ ห้าสี่เร็วต่อ
ข้างในเป็นต่อครับแบบ
ท่านพุ่นแหละแต้มน้ำหมดแล้ว เดี๋ยวบอลเขาเล่นจับให้เขาซื้อ ซื้อตัวยกฟังนั่นเอาไงครับเอาง่ายๆตัวยกฟังนั่นคือมามาหนาเน็ตมากกว่า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับไปนะหาซีต่อนะ เอาฟังคนต่อเด้อ เฮ้ยตัดหน้าอีกเฮียเฮียตัดหน้าผมไปด้วยกัน อ่าซื้อฟังได้ก่อน ต่อยนะสามสอง ห้องไหนนะห้องไหนนะ เอาครับ ตี อยู่ที่ตัวยกนะครับ เดี๋ยวแว่นสามสองลองอีกไหม เท่าไหร่ ฮะ เอาติดติดเกี่ยวแน่นอนครับเวทท็อปนี่คือ ห่างเน้นนี่เกี่ยวเดี๋ยวแว่น ตีโอ้เกี่ยวสวยครับเต้จุฬาเอาครับลูกเก่ง ท็อปงัดหลังเท้าครับยกไม่เข้าครับเอาแล้วผมบอกแล้ว โอ้โห ตี ฮะ มีบ่
เสมอ
เอาเสมอเสมอ เสมอเสมอรับ เสียแว่นบอก เสียแว่นเสียแว่นเสมอรับพันหนึ่ง เอาไป พันเดียวเนี่ยนี่ครับไอ้มอเตอร์ใกล้ก็ได้เออโอเค เอาเจ็ดเท่าช้าไปครับ ช้าไปเอาติดติดติดเอาวะเอาอีกไหม เอาใครเล่นฝั่งไหนคุยกันเองนะผมไม่เกี่ยวผมผมงงเออ <laughs> เออผมงง แต้ม เอาตอนนี้ครับราคามันมันไม่ไม่คงที่ผมบอกก่อนเลยนะครับใครเล่นช้าคือไม่ทันนะการพนันทุกอย่าง นะครับ เอาครับใครเร็วใคร ใครได้ ตีเสียบ้านเกี่ยวครับโอ้เกี่ยวสวยด้วย มันเป็นใจแต่ก็มันเป็นใจแต่ว่าจานเกี้ยงชงเอา โอ้ พุทธา ชงล้นนะครับ โอ้ขานอกคู่นี้ร่วมหมื่นนะครับ นะครับ เอาครับ เสิร์ฟ เอ้าเสิร์ฟหลอกครับกรรมการยังไม่ขาน โอ้ ขานอกเยอะนะครับคู่นี้ เจ็ดต่อเจ็ดครับโอ้เกิดอะไรขึ้นครับจากฝั่งโน้นนำถือว่า หลายแต้ม โอ้ อะไรครับ มาดิเขาก็มาพร้อมงานทีมงานเขาอีตั้มมาเขาก็มาดิเขาจะกลัวอะไรอ่ะพี่ปาหยัดอ่ะ
ผมไม่ได้ว่ากลัวผมถามว่ามาวินมาไหมคุณก็ตอบไปอีกอย่างผมก็รู้อีกอย่าง
เออ เออเขาจะกลัวอะไรล่ะ
แกแกอยู่ไหนพี่มาวิน
เขาจะกลัวทำไม
นั่นเห็นไหมตัวข้าแกเขายังไม่รู้เลย
เฮ้ยคุยกันนะคุยกันนะ
แล้วว่าอยู่ด้วยกัน อ่า
อ้าวขางเลยทีเนี้ย
ต้องถามพี่ตั้มเดี๋ยว
เออเขาส่งติ๊กกันแล้วออกมาวินอย่าเข้าก็ตายเสียค่าปรับนะ ค่าปรับ
ไม่รู้แหละใครเสียก็เสียไป
ตายแล้ว <laughs> อ่านออกไกลเอาละ ตี แต่ก็เกมรับพอๆกันนะใส่ตัวนี้ถ้าถ้าเป็นเราฝั่งนู้นเราก็จะจี้ตัวนี้นะลูกทำ
ใช่
ถ้าเป็นเราฝั่งเสียแว่นเราก็จะจี้ตัวนี้อย่างเดียวเอาจริงมันมีที่ลง อ่าเพชรปลาซิวว่าไงครับเหมออะไรนะ <laughs> เอาเตจุฬา ไอ้โหกล้าครับหาท็อปจันนะ ลูกเสิร์ฟหมวดชาติจะเสิร์ฟดีกว่า
ประหยัดจะว่าอยากเตะตอนนี้ไม่ได้ ผมต้องเปิดไฟเตะก่อนถึงจะเตะได้ผมเตะตรงนี้ผมเตะไม่ได้
มา ก็ต้องเปิดอยู่แล้ว
ผมเตะกลางวันนี่ตาผมลายแล้วเปียกนะ
เจ็ดต่อเจ็ดครับเสิร์ฟมา เสียแว่นเปิดเอาแล้วครับเปิดไม่ดีครับเอา ลูกนี้อันตรายครับ นี่แหละครับเวทนี้ผมบอกว่าห้ามลาก เวทนี้คือห้ามลากเด็ดขาดแต่ลูกมันเป็นใจนะครับมันต้องตาม คือเปิดไม่ออกจบนะครับเวทนี้ นะครับ ช่วยตัวตัวเองไม่ได้นะครับผมบอกเวท
เสิร์ฟต่อสามสองเอ้า
เวทนี้ เอาครับฝั่งนู้นก็ลากไม่ได้ครับ
เสิร์ฟต่อสามสอง แปดร้อยครับ
เอาครับ
เอาเสิร์ฟต่อสามสองอีกพันสองเอ้า
แปดต่อเจ็ดครับ เอาเสียแว่นเปิดดีท็อปยกเสียแว่นตีติดโอ้โหเรียบร้อยครับ
เอาเสิร์ฟรับต่อห้าสี่รับต่อห้าสี่
ฉลาด โอ้ฉลาดครับเสียแว่นฉลาดนะครับตีใส่ขาหมวดชาติ เล่นแล้วก็ออกตัว <laughs> ตายแล้ว ต้องออกตัวแล้วแต่ก็
โอเอฟบินของขึ้นกระลนกระวนกระวาย จับ ป่าชาติครับโอ้โห ของหายเลยครับ
โอเคเดี๋ยว thank you thank you อ่ะสวัสดีนะครับชมต่อจากปาเจียวตะกร้อบ้า ทักทายจิรโรจน์ปูสา วิชาญนะครับเอาครับสมพร เอาครับมาดูครับคู่นี้ เอาครับมาดูครับข้างใน ข้างในชิง แปดพัน แล้วทีแรกชิง หกพัน จับเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับ
เบยทำร้อยมีไหม
ไอ้เว้ยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงคู่นี้ไง
ไอ้เบยลงคนเดียว
เออเขาก็ซ้อมให้เอาดิพันหนึ่งน่ะ นี่คู่นี้กันเนี่ยอาทิตย์
อย่างเดียวนะ
อาทิตย์ที่แล้ว ที่เขาแพ้โจอ่ะทำไมเตะไม่ได้
แพ้ใคร
แพ้โจห้าวไง
ใคร
กับผู้กองอ่ะเนี่ยคู่นี้ไงนั่นเขาอ่ะ
กับ
นั่นอ่ะถือเกิบ
ใครกับใคร
เนี่ยกับถือกับถือเกิบ ตกแกสองคนน่ะเขาก็เตะให้แล้วพันหนึ่งน่ะ
แพ้ข้ามฟรีนะ
จะไปข้ามฟรีอะไรล่ะเขาข้ามหัว เขาแพ้โจคนละเกมก็เห็นอยู่เนี่ยเขาถือเกิบ
เตะตอนไหน
โอ้นี่นี่อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วหรืออาทิตย์ก่อน
ยกใคร
เอออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตัวยกเขาถอดเสื้อเนี่ยจำไม่ได้เหรอที่ยืนกลางอ่ะ
เตะอยู่ที่ไหน
ถ้าเสียเกมนั้นเขาเสีย ถ้าแพ้เอาหมื่นกว่าเซตสองอ่ะ เออ กลัวเหรอไอ้เว้ยกลัวเหรอ โอ้ไปถามไอ้โจไปถามไอ้โจเดี๋ยวจะหาหลอกไปถามไอ้โจไป เอาครับโจโจ เมื่อคืนนี้เอาตัวไม่รอดเลยโจจะไปบอกเขา เอา เอาโจห้าวครับมาเป็นโค้ชให้ ตีเออขนาดเป็นตะกร้อลาวยังตีแล้วจ่าแฮกเสียนงเสียนงเสียนงมันบอกมันจะตีแรกกับจ่าแฮกอยู่โจ คิดดูดิ
คุณไปหามาในประเทศไทยไปฉาต้อง เขาเป็นตะกร้อเรา
เอาครับมา
พอมาชิดบางทีมึงบอกไว้ก่อนนี้นะ
ตีโอ้เกี่ยวลูกนี้ เจ็ดแปดหรือเปล่าเจ็ดเก้า เจ็ดแปดเหรอ เจ็ดแปดนะครับเอาครับสูสีแล้วครับสกอร์ต้องบอกว่า สูสีจริงๆครับ ล้นที่ไหนโอ้ล้นครับนิดเดียวไม่ไม่โดนครับ โอ้โหแย่งกันครับฝั่งโน้นหมวดชาตินะครับ ถ้าปล่อยเต้นี่เต้ได้นะครับ หมวดชาติแก นึกว่าแกจะได้นะครับมันเลยกักกันลูกนี้ นะครับ ถ้าปล่อยเต้เต้ได้ครับเพราะว่าเต้เป็นตัวชงอยู่แล้ว เอาครับ วิรัตสุวตีบอกนอกในร่วมๆกับหมื่นขึ้น ร่วมๆกันหมื่นขึ้นใช่ครับอาจารย์ คนละพันสองพันก็มีตี โอ้คนละหมัด อยู่ที่ตัวยก นะครับใครยกเข้าไป ฉี่หัวเน็ตคนนั้นก็จะได้เปรียบนะครับ เอาแปดต่อแปดครับ มาเสี่ยแว่นเปิดขา ท็อปอ๋อชงลูกนี้ครับทันไหมโอ้โหทัน แปดต่อแปดนะครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปร เตจุลา ยกหมวดชาติตีเฮ้ยโอ้สองจังหวะ <laughs> เต้เต้จุฬายกแม่นกว่าเด้เนาะยกไปว่าร้อยคีเน็ตทุกลูกเลยนะ ใจเอ๋ใจเอ๋รับเดี่ยมให้เขาหน่อยเนี่ย
รับอะไร รับเหลี่ยมไหนล่ะ
วันนั้นเขาออกกับโจคนละเกมที่พี่กัปตันยกให้โกโจอ่ะ
รับ เหลี่ยมหัวเหรอใครยกให้เขาอ่ะ
ก็นี่ไงตัวยกให้คนที่ถือเกือบอ่ะ เขาเตะสนามนี้อาทิตย์ที่แล้วเลย ที่ออกกับไอ้โจคนละเกมอ่ะพี่กัปตันยกอ่ะ
แล้วใครใครอ่ะ เอาใครยกอ่ะ
พี่กับ พี่กัปตันยกให้ให้โจ
แล้วไม่ไม่มีคนยกอ่ะ
แกเหรอ
เออ ไอ้บอยได้ไหมล่ะ
โอ้ต้องถามเขาดูเขารู้จักไอ้บอยอยู่เขาไม่ถึงบอยเนาะ เออตัวยกเขามาถึงบอยตัวยกกับ
ไม่เอาผู้กองผู้กองผู้กองได้ไหมผู้กองผู้กองผู้กอง
ไอ้ไงตัวยกตัวยกกับกัปตันตัวยกกัปตันคนละเกมแกก็เปรียบน่าจะได้อยู่มั้งผู้กอง
ผู้กองยกหัวไม่ได้ทำไง
ได้ได้ผู้กองได้เตะอยู่
เอากับพี่เจได้ไหม
ได้ได้หมด
สนุกสนุก
ได้หมดตามเขาเลย เวียดมวยกินน้ำเนี่ยเตะให้หมด อ๋อ อ๋อท็อปยกถือว่าห่างนะครับเอาครับตีไม่ลงครับ เอาครับฝั่งนู้นก็ยังไงครับโอ้โหลูกนี้
เสิร์ฟต่อสองหนึ่งเสิร์ฟต่อสองหนึ่งเอ้า
เอาแล้วครับ
ห้าร้อยพอ
เอาแล้วครับ
ห้าร้อยครับพี่ห้าร้อย
ตอนนี้ฝั่งตอนนี้เสิร์ฟต่อสองหนึ่งแล้วออกตัวแล้วนะครับ
เสมอมาเสมอมาพันหนึ่งออกตัวก่อน
โย <laughs> โปรโมเตอร์ไก่ครับออกตัวแล้วแอดมินไก่เอายังไง ยกเข้าไว้ เต้จุฬาเกี่ยวหมดครับเอาข้ามไปก่อนสวยแล้วว่าขาเสียไหม โอ้ พื้นนี่ผมบอกก่อนเลยไม่ไม่แตกต่างกันนะครับพื้น หมวดชาติกับ เสี่ยแว่นเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับพื้นนี่ <laughs> โคตรเทพทั้งคู่
ถ้าผมผมเตะ เตะอยู่ทุกวันทุกวันเหมือนแต่ก่อนที่ผมยกให้พี่แว่นแกเอาแล้วกู
เอาง่ายรับลูกเสือเจ๊เอ๋ไม่ได้ไอเวทเนี่ยจะบอกให้เลย แตกแล้วนี่น่าอ่ะเดี๋ยวมา <laughs> เออท็อปจานครับเหนื่อยครับเหนื่อยแน่นอนเต้จุฬาก็เหนื่อยครับเพราะว่าคุมเยอะ เอาครับคุมเยอะครับ ตีเสี่ยแว่นถนัดเปิดหัวอยู่แล้วไปตีใส่หัวเขาไปตีใส่หัวเขาโอ้เกี่ยวครับ ตีเรียบร้อยลูกแก <laughs> เรียบร้อยลูกนี้เลิกคุย เลิกคุยโอ้ยหน้านี้แกตีดี จะเตะแกต้องเอาตัวยกแบบยกไปแบบนี้อ่ะนั่นแหละชนะแกหมดเลย ปาโทษนะปา ผม เอาลูกเดียวเกม สิบเอ็ดต่อแปดเกมไม่เก็บ เอาอยู่ลูกนี้ลงเหรอเจ๊เอ๋ลงเหรอลงครับลูกนี้ โอ้เจ๊เอ๋บอกลงครับ ตรงนี้ลงครับเจ๊เอ๋บอกลงเยอะครับโอเคครับเกมนะครับโอ้สูสีครับแพ้แต่ว่าสูสีนะครับ อ่าเต้จุฬาชนะไปแบบต้องบอกแบบสูสีนะครับบีบหัวใจ นะครับ โอเคครับ โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาชมป๋ายตุลานะครับกิ่งขั้นต่ำอยู่ที่ หกพัน บาทโอเคครับสวัสดีครับ คู่ต่อไป คู่ที่สองในรายการวันนี้โอเคครับสวัสดีครับ
ตีได้ไหม